ตนเอง โดยได้รื้อถอนห้องแถวไม้เก่าๆหลังหนึ่งออกไป เพื่อจะสร้างเป็นตึกใหม่3ชั้น ซึ่งปัจจุบันก็ตั้งอยู่บนถนนประสิทธิ์ที่มาสังการอันเป็นบริษัทของคุณจันทร์ ที่อยู่ใกล้กับธนาคารกรุงเทพสาขาวารินชำราบนั่นเอง
เมื่อไหร่จะวางสักทีเนี่ย เออวางลงไป
ธรรมดาเมื่อมีการก่อสร้างโดยเฉพาะเป็นตึกหลายคูหาก็จำเป็นอยู่เองว่าจะต้องใช้เงินทองมากมาย
ไปไหนต่อ
ไม่ว่าจะเป็น เรื่องวัสดุการก่อสร้างค่าช่างรับเหมาแล้วก็ค่าตกแต่งจิปาถะ ซึ่งทางอุบาสิกาเจียมและคุณจันทร์ก็มักจะบ่นถึงเรื่องราวเหล่านั้นให้กับลูกชายคนเล็กฟังอยู่เสมอ
ไปไปไป รีบรีบด่วนด่วน
เนื่องจากว่าเขายังเป็นเด็กและทั้งสองคิดว่าคงจะไม่คิดอะไรมาก จนกระทั่งวันหนึ่งเมื่อคุณยายคุณแม่พูดเรื่องนี้ขึ้นมาอีก ลูกชายคนเล็กของคุณจันทร์
ทำไมวางไม่ได้
ก็เอ่ยออกมาว่า แม่กับยายไม่ต้องห่วงมากหรอกเดี๋ยวเงินทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวก็มีคนเอามาให้เอง
งง นี่ โอ้ กว่าจะได้โอ๊ย
แม่กับยายได้ฟังก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะคิดว่าเด็กคงจะพูดไปตามภาษา
นึกว่าบั๊กไปแล้ว เล่นตั้งแต่แรกจนถึงอันสุดท้าย
แต่ว่าเมื่อลูกชายคนเล็กของคุณจันทร์พูดเรื่องนี้บ่อยๆเข้าคุณยายก็เลยต้องปราม ใครเขาจะเอามาให้เราเฉยๆและชอบพูดไปเล่นอยู่เรื่อย มีสิ
โอเคกูจะเดินมาแล้ว
อีกไม่นานหรอกเขาจะเอามาให้เองอะคอยรับเอาไว้ก็แล้วกัน
อุ้ยเดินช้ากว่าต้วมเตี้ยม
แต่ไม่มีใครเชื่อถืออะไรมากมายในเรื่องคำพูดของเด็ก
Today's the day I make the front cover of the
จนกระทั่ง ต่อมาดูเหมือนว่า ลูกชายคนเล็กของคุณจันทร์
ร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้
paper.
ก็เกิดอาการ
ไม่เพราะ
I mean, who else could it be?
บางอย่างที่ผิดปกติ ไป เพราะว่ามีอาการ
จากลองโอ้เฮ้ยเดินมีใครสวมหน้า
Ah! My hand! My hand!
นาทีเขามา ให้แล้วเขาเอาเงินมาให้แล้ว
Oh, it hurts so bad!
อุบาสิกาเจียมก็จะถามว่า
นะฮะสมหน้าตีนบวม
ไหน
ไม่คู่กัน
ระวังแล้วก็เป็นอยู่ครั้งหนึ่งประมาณ 2-3 วัน
ไหนกูเดินไปไหนนะ
เท่ากันว่าใครเอาเงินมาให้นั้นไม่มีใครรู้มีเพียงเด็กคนเดียวเท่านั้น
โอ้โหเดินมากินตรงนี้ นี่มีเกลืออยู่ต้องเอาเกลือใส่
ซึ่งเมื่อถามว่าผู้ที่เอาเงินมามีลักษณะหน้าตาอย่างไรเด็กก็จะบอกว่าหน้าตาเหมือนคุณตา กันไป
แกจะเดินไปไหน
ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้คุณจันทร์และอุบาสิกาเจียมได้เล่าให้หลวงพ่อฟังว่าคุณตานั้นนะมีน้องชายอยู่คนหนึ่งชื่อนายดี
ให้กูแกเดินไปก่อน
ซึ่งมีลักษณะหน้าตาคล้ายคลึงกันมาก
ให้เข้าห้องใดห้องหนึ่งไปก่อนเราจะค่อยเอาเกลือไปใส่
และนายดีน้องชายตานั้นน่ะเป็นคนที่ชอบเล่นการพนันเบี้ยโบกมาก อีกทั้งยังเป็นคนที่มีฐานะดี
นั่นแหละ
หากแต่ว่าตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปนานแล้ว อุบาสิกาเจียมเล่าว่าเงินที่ได้มาจากตลาด
สกุล หนี หนีดิ
นั้นมีไม่ต่ำกว่า
I'm looking forward to having my favorite
50,000 บาท ซึ่งถ้าหากเปรียบไปใน
ไปไป
breakfast.
สมัยนั้นนับว่ามากโอ้
หนี หนี
ยิ้มตลอดเวลา ที่เกิดเรื่องประหลาดซึ่งดูเหมือนว่าจะมีเรื่องประหลาดซับซ้อนเกิดขึ้นมาอยู่ด้วยเหมือนกัน กล่าวคือเงินที่ได้มาในแต่ละครั้งนั้นบางทีพกอยู่ดีๆหรือว่าเก็บติดตัวเอาไว้ บางครั้งเงินก็กลับหายไปเองอย่างไร้ร่องรอย
มาดูกันโอ้กินซีเรียลดีก
แต่ในบางครั้งเงินเหล่านั้นก็กลับคืนมาอย่างมหัศจรรย์
ว่า มันภาคก็ภาคมันดีเลยโอ้เค็มมากเลย
หากแต่เงิน จำนวนน้อยมากถ้าหากจะเทียบกับเงินที่ได้มา
สวมหน้า อี
นอกจากนี้อุบาสิกาเจียมยังเล่า
น่าเกลียดเลย
เป็นเรื่องแปลกมาก ถ้าหากจะถามถึงความประพฤติของคนในบ้านก็ไม่มีใครเป็นคนที่ชอบลักชอบขโมย
โอ้ พังทีวีเหรอ
ในช่วงที่มีเงินเข้าบ้านแบบแปลกประหลาดนั้นอุบาสิกาเจียมบอกว่าเป็นอยู่ประมาณ3 เดือน และหลังจากนั้นเด็กก็บอกว่าเขาจะไม่เอาเงินมาให้เพราะว่าเขาจะไปเกิดใหม่แล้ว ซึ่งคุณยายก็ได้ถามกับเด็กว่าแล้วทีนี้จะทำยังไงถึงจะได้เงินอีกล่ะ ซิมก็บอกว่าอยู่ที่เนี่ยยังมีอีกสองคนที่ให้เงินให้ของกุหลาบ เนี่ยไม่อดอยากหรอกมีแต่เจริญรุ่งเรืองอย่าย้ายหนีไปไหนก็แล้วกัน
ไปนี้
แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีใครได้พกเงินที่ผีนำมาให้อีกเลย จนกระทั่งวันหนึ่งสามีคุณจันทร์ซึ่งเป็นทหารได้ให้คนช่วยกันขุดหา
No! What happened to my TV?
ไม่ทีวีพังสุดยอด
My favorite show was about to start.
และจากเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นดังกล่าวนั้นทำให้
เนียนนั้น ไม่ชอบอยากใส่ชุดอันเก่างั้นเดี๋ยวเราจะทำชุดให้มันสวยขึ้นกว่าเดิมด้วยกันเลย สาธุ ไม่เด็ด
Great party. Of course, <laughs> I can look good in everything.
มันล็อกนะ
I'm definitely the best chef in the world.
ยังไง นี่ไงกันไกล
เสร็จแล้วเธอก็บอกให้น้อยว่ามาอยู่ด้วยกันนะ แล้วอยู่ๆในตอนนั้นที่น้อยก็เห็น
ไปห้องของครูมีเธอ
มาจากที่ก่อนที่ร่างน้อยลงอยู่ในห้อง
ตัดชุดเลยชับ หนีไปหลังบ้านแล้วกันนะ ไปแล้วบ๊ายบาย ขอให้สนุกกับชุดที่เรามาให้นะ โอ้ยเดินท่วมเตี้ยมท่วมเตี้ยมน่ารำคาญ
ชายคนนั้น ว่าเสื้อผ้าขาดความใจเราก็รู้ทันทีว่าเป็น
โอ้กูกำลังเดินไปแล้ว
เพราะว่าเคยเห็นในทีวีสเวตเด็กๆก็เลยวิ่งไปขอให้ท่านช่วยเมื่อไปถึงก็กราบท่าน ท่านก็บอกว่า เราคนนอนสักทีแล้ว
หมูเดินช้าได้ไหมเปล่าหรือ เอาปานกลาง โอ้นั่นแหละเอ้าไม่
No! No! My
ครูไม่ชอบหรออุตส่าห์ทำให้
favorite dress!
ทำไมครูไม่ชอบอ่ะ เสียน้ำใจมาก
แต่ก็สงสัยไม่ได้ว่า
ครูจะมานั่งกินกาแฟเหรอ ได้เลย เดี๋ยวเราจะทำให้โตดครูนั้นนุ่มสบา ย
I like tea so much.
อาตมา ภาวนาถามตัวมา หลายครั้งแล้ววันนี้ อาตมา ใจ มา
โอเคมาก่อน
ดอกก็วนขายทั้งวัน แต่อุปนิสัยวาสนาเดิม
ไปไปไปเย้ โอเค ขอให้คุณนั่งอย่างสบายนิ่มนุ่ม ตูดเด้งเด้ง ตูดเด้งเด้ง นั่งแล้วตูดเด้งเลย วู้ตูดเด้งเลยไหมล่ะ
Is there a secret
อะไรอุตส่าห์ทำให้ตูดเด้งโมโหทำไม โอเคก็จบไปเพียงเท่านี้แหละ ไม่รู้จะเล่น เดี๋ยวค่อยมาต่อใหม่นะ บ๊ายบาย โอ๊ยโมโหทำไมจ๊ะ